สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอกระจากกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ใน map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะมาทำการ spoil อัปเดตนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ผ่านมาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะครับหลังจากที่ได้อัปเดตไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเร็วๆนี้นะครับไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้หรือว่าไม่น่าจะเกินวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่เนี่ยน่าจะมีการอัปเดตอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำการ spoil อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาพูดกันที่เรื่องใหม่ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเรื่องเก่าๆเนี่ยผมว่ายูทูบเบอร์คนอื่นเขา spoil ไปหมดแล้วนะครับโอเคเรื่องใหม่ที่มาวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องนี้เลยนะครับมีคนถามเกี่ยวกับเจ้าเบจิต้านะครับอ่าว่าอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยเบจิต้าเนี่ยจะมีหกดาวไหมหรือว่าจะมีการแบบนู่นนั่นนี่หรือเปล่านะครับซึ่งคนนี้นะครับเขาก็ได้ตอบมาแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยมีการวางแผนแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะทำการ อีโว เจ้าเบจิต้านั่นเองครับซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าหมายถึงเบจิต้าไหมหรือโกจิต้าหรือเบจิโต้แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมายถึงเบจิต้านั่นแหละนะครับซึ่งนั่นก็ยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าเจ้าเบจิต้าของเรานะครับจะมีการ อีโว อย่างแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าจะ อีโว จาก ห้า ดาวเป็น หก ดาว สี่ ดาวเป็น หก ดาว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับเจ้าเบจิต้าต้องกลับมาเฉิดฉายอย่างแน่นอนนะครับผมคิดว่าน่าจะเก่งแบบโอ้โหเก่งกว่าโกคูอะโกคูหกดาวไม่ก็ในอนาคตไม่แน่เหมือนกันนะว่าแบบเบจิต้ามีการ อีโว หกดาวเข้ามาแล้วก็เอ่อโกคูก็มีออฟประจำตัวอะไรอย่างนี้ทำให้แบบดราก้อนบอลกลับมาเฟื่องฟูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ดราก้อนบอลเนี่ยคือเงียบไปหลายตัวเลยนะครับแต่ก่อนนี่คือสุดจริงๆแต่ละตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนั่นเองครับและต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับสำหรับตัวละครที่จะเข้ามาในอัปเดตหน้านะครับนี่ครับก็จะอยู่ในทวิตของคนนี้นะครับก็เป็นคนที่เขาทำโมเดลเป็นประจำนะครับเห็นไหมว่าเนี่ยเขาก็จะทำโมเดลต่างๆมากมายนะครับดูดิเออเนี่ยเห็นไหมก็นี่ครับหลักๆเลยเนี่ยที่เราจะมาดูกันก็จะมีตัวนี้นะครับ เอ้ามันเลื่อนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วอันนี้ก็ไม่รู้อะไรนะเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้วงอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรแต่ก็ตรงนู้นผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับหลักๆเราก็จะมาดูอ่าโมเดลนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนี่ครับจะเป็นโมเดลที่เราจะมาดูกันก็คือหลักๆเลยผมคิดว่าตัวละครที่จะมาในอัปเดตหน้าเนี่ยจะมีสามตัวหลักๆนี้นะครับก็จะมีนี่ครับเทพเจ้ามังกรตัวนี้เลยนะครับซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้ยสุดอะผมบอกเลยแบบผมว่ามันน่าจะเอฟเฟกต์แบบเบอร์แล้วก็น่าจะแบบว่าผมว่าน่าจะสุดมากผมว่าตัวนี้คือน่าจะโหดกว่าไคโดนะครับเพราะว่าไคโดเนี่ยมันเอฟเฟกต์ผมว่ามันยังน้อยไปหน่อยแต่ตัวนี้คือเป็นมังกรเหมือนกันไงแต่ว่าคนละเรื่องคนละแนวผมคิดว่าตัวนี้น่าจะโหดนะครับแต่ว่าการที่เป็นสีทองแบบนี้นะครับมันก็ยืนยันได้อีกเรื่องนึงว่าเจ้ามังเขียวของเรานะครับจะไม่เข้ามานะครับแต่จะเป็นเจ้ามังกรทองเลยนะครับเออผมก็เสียดายเหมือนกันนะแบบอยากให้มังกรเขียวเข้ามาก่อนเป็นห้าดาวเป็นตัวฟาร์มเงินอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ อีโว เป็นหกดาวเป็นตัวฟาร์มเงินแบบสีทองอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เห็นไหมว่าเขาจะพยายามปรับพยายามแก้อยู่นะครับแต่ว่าเอ๊ะผมว่าตัวนี้ก็น่าจะเทพมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้ามังกรทองของเรา นะครับเออไม่รู้จะเรียกอะไรเทพเจ้ามังกรแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อตัวต่อไปที่เห็นด้านข้างเห็นไหมตัวนี้ก็คือโกคู จี ที หก นะครับตรงนี้ก็ผมว่าหลายคนน่าจะได้ดูโมเดลแล้วก็มีการ spoil ไปแล้วนะครับซึ่งเห็นไหมว่าโกคู จี ที หก เนี่ยมันเป็นอ่าตัวละครที่ยังไม่ได้แปลงร่างเป็นลิงแดงนะครับแต่ว่ายังเป็นแบบซูเปอร์ไซย่าอยู่อ่ะซึ่งผมคิดว่าอนาคตไม่แน่เหมือนกันนะว่าอาจจะต้องแบบใส่ orb หรือว่าต้อง up skill แล้วก็แปลงร่างได้นั่นเองครับแล้วก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เหมือนผมจะเห็นอยู่เหมือนกันนะอ่าอยู่ไหนนะ
ถ้าคุณไม่อยากเกลือแล้วก็ต้องร้าน Esteem Shop บริการรับเติม game pass map Anime Fighter Simulator และเติมเพชร All Star Tower Defense มากสุดถึง rate แปดและยังมีบริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits หรือ King Legacy ไม่ว่าจะเป็นกดผลหรือกด game pass ทุกอย่างนี้จะรวมไว้ที่ร้าน Esteem Shop ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม คุ้มชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าต้องร้าน Domibux นะครับบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits และขาย ไอ ดี ไก่ตันรวมถึงยังมีบริการ gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ King Legacy สูงสุดถึง rate สิบกันเลยทีเดียวนะครับและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายติดต่อได้ที่ร้าน Domibux ครับผม
อ่าแล้วก็จะมีเจ้าตัวละครนี้นะครับที่เป็นพระเอกจากเรื่องเฟสเรื่องแรกๆนะใครที่ดูผมว่าน่าจะจำได้นะครับผมจำชื่อไม่ได้และตัวนี้เนี่ยก็คือมีอยู่แล้วใน map นะครับแล้วก็ผมคิดว่าอนาคตน่าจะแบบอัปเดตทีเดียวเป็นหกดาวเลยนะครับเพราะว่าดูจากชื่อเนี่ยเขาเหมือนเขาจะใส่เลขหกลงไปด้วยนะครับแล้วก็ผมไปดูใน Discord มาเขาก็อารมณ์ประมาณว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีตัวเรื่องจากเฟสเป็นหกดาวอะไรแบบเนี้ยเออประมาณเนี้ยแต่ผมคิดว่าเอ้ยเจ้าหัวแดงตัวนี้ก็น่าจะเป็นหกดาวแหละเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงตอนนี้เรื่องเฟสเนี่ยคือหกดาวมันก็มีอยู่แล้วแล้วก็ถือว่ายังไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะแบบว่าเอ้ยเอาหกดาวจากเรื่องเฟสมาผมว่ามันก็สมเหตุสมผลแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนี้คือถ้าในเรื่องมันก็ไม่ได้โหดเบ้ออะแต่ว่ามันก็เป็นพระเอกอะก็ถือว่าสุดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะหลักๆก็จะมีหัวแดงใช่ไหมแล้วก็โกคู จี ที หก นะครับแล้วก็จะมีเทพเจ้ามังกรสีทองนะครับ <laughs> เกือบบอกสีเขียวแล้วแล้วมีสีทองแล้วก็เรื่องเบจิต้านะครับว่าจะมีการอัปเดตในอนาคตนะครับไม่รู้ว่าจะ อีโวยังไงแล้วแต่แหละแต่ผมเชื่อว่าตัวนี้ต้องโหดแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตจริงๆว่ามันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าผมเนี่ยยังรวบรวมไม่มากพอแล้วก็ข้อมูลมันยังไม่แน่นอนนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมคิดว่าแน่นอนส่วนใครที่จะมาดูโมเดลหรือว่ามาดูอ่าสตรีมเมอร์คนนี้ที่เขาทำโมเดลว่าเอ้ยเขาปรับแก้ยังไงเออเผื่อที่เราจะได้รู้เรื่องก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม